ช้างมองแม่หน่อย เอาใหม่เดี๋ยวนะ พี่เขาเดิน เอาหนึ่ง สองสามยิ้มหน่อย พี่เอ็มมองแม่หน่อย เอ้ยยิ้มไม่เห็นลูกตาดิ <laughs> บ้ามองแม่หน่อย ยิ้มไม่เห็นลูกตาดิ <laughs> มันจะเห็นเราไหมเนี่ยป๊า
เห็นทำไมไม่เห็น มากินข้าวแล้วนะ
เช็คอินบ่ายสองนุ่น ค่อยๆค่อยๆกินไป ค่อยๆเข้าโรงแรมอีกทีนึงทีหลัง